Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไมลอยด์โดสิสไหมคะ โรคนี้นะคะเขาบอกว่าพบยากมากและเป็นเพียงแค่หนึ่งในแสนคนเท่านั้นนะคะ โดยประมาณนะคะ เขาบอกว่าไม่มีวิธีการป้องกัน แต่จะมีวิธีการรักษาและมีวิธีการสำรวจตัวเองได้ เรื่องนี้ต้องไปถามคุณหมอค่ะ เดี๋ยวคุณหมอให้รายละเอียดเลยค่ะ
โรคอะไมลอยด์โดสิสนะครับก็เป็นกลุ่มอาการนะครับที่ร่างกายเนี่ยครับผมมีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพลาสมาเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนี้ปกติก็จะสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อปกป้องร่างกาย แต่พอวันดีคืนดีทำงานผิดปกติขึ้นมาก็สร้างโปรตีนชนิดพิเศษชื่ออะไมลอยด์แล้วก็โปรตีนเหล่านี้ก็จะไปพอกสะสมนะครับในอวัยวะต่างๆ จนทำให้เกิดโรคได้อะไมลอยด์โดสิสเนี่ยครับผมเป็นโรคที่พบได้ยากนะครับสักประมาณหนึ่งในแสนของประชากรทั่วไปนะครับโดยมักจะพบในผู้ชายในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับผมกลุ่มอาการของโรคอะไมลอยด์โดสิสนะครับที่ผู้คนคุ้นเคยกันบ่อยนะครับเวลาโปรตีนไปสะสมที่สมองนะครับก็เป็นอัลไซเมอร์ disease ไปสะสมที่หัวใจก็ทำให้หัวใจวายไปสะสมที่ปอดก็ทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ดีนะครับสะสมที่ตับก็ทำให้ตับโตสะสมที่ข้อก็จะมีปวดข้อได้สะสมที่ผิวหนังคนไข้หลายท่านก็จะมาด้วยมีรอยช้ำง่ายๆโดยเฉพาะรอยช้ำใต้ตาสะสมที่ไตที่พบได้บ่อยเนี่ยก็จะมีโปรตีนรั่วออกมาสะสมที่ตัวเส้นประสาทนะครับคนไข้ก็จะมาด้วยแขนขาอ่อนแรงหรือชาได้การวินิจฉัยนะครับก็ต้องเรียนก่อนครับว่ายากมากนะครับผมด้วยความที่โปรตีนจะไปสะสมอยู่ที่อวัยวะตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสงสัยแล้วต้องได้ชิ้นเนื้อนะครับเพราะว่าชิ้นเนื้อที่เราสงสัยเนี่ยครับคุณหมอทางพยาธิวิทยานะครับท่านสามารถเอาไปย้อมเพิ่มนะครับถ้ามีสีย้อมติดอยู่ในชิ้นเนื้อก็พอจะสนับสนุนได้นะครับว่าเป็นโปรตีนอะไมลอยด์แล้วก็ไปยืนยันอีกทีด้วยการส่งตรวจทางโมเลกุลก็วิธีการรักษาโรคอะไมลอยด์โดซิสนะครับผมจะต้องทราบก่อนครับว่าเป็นประเภทย่อยๆประเภทไหนของอะไมลอยด์โดซิสนะครับด้วยความที่มันเป็นความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวนะครับก็จะต้องมาได้ยาที่เป็นกลุ่มยาคีโมนะครับแล้วก็ทำการล้างไขกระดูกทิ้งนะครับแล้วก็ปูไขกระดูกใหม่นะครับด้วยเม็ดเลือดขาวที่มีคุณภาพดีโรคนี้ก็จะหายได้ประเภทที่สองนะครับอันนี้เป็นกลุ่มประเภทที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับอาการหลักๆคนไข้จะมาด้วยอะไมลอยด์ไปพอกที่ตับนะครับแล้วก็ไปพอกที่หัวใจล้างไขกระดูกไปก็จะไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าโปรตีนที่ออกมาตัวนี้ครับจะมาจากตับแทนที่จะมาจากไขกระดูกเพราะฉะนั้นการรักษาก็คือการปลูกถ่ายเปลี่ยนตับนะครับกลุ่มตัวอะไมลอยด์โปรตีนเนี่ยไปสะสมที่หัวใจอย่างเดียวนะครับผมก็ยังจะมียาเฉพาะอีกครับผมสามารถไปช่วยย่อยสลายโปรตีนที่ไปสะสมอยู่ในหัวใจได้ส่วนน้อยๆของอะไมลอยด์โดซิสเนี่ยมีวิธีการป้องกันนะครับอย่างที่เรียนไปว่าอะไมลอยด์โดซิสส่วนน้อยถ่ายทอดทางพันธุกรรมสามารถตรวจได้ด้วยการส่งตรวจยีนนะครับผมก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดภาวะร้ายแรงจากภาวะแทรกซ้อนได้ครับผม
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์